อืม เมื่อท่านทราบเช่นนี้แล้วเนาะ จากการที่แอบส่งคนไป หาข้อมูลเนี่ยเนาะ นี่พญามารได้ช่อง ส่งผังนี้มาเลย ผังหงุดหงิด สูญเสียความสุขทางใจเลย ตัวท่านยังรู้สึกหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก นี่เนาะ หลอกท่านได้อย่างนี้เนาะ คือพญามารก็จัดฉาก ให้สองสามีภรรยานี้ ให้แอบหลอกลวง นี่เนาะ เนี่ย เห็นไหมจ๊ะเนี่ย พญามารเขาทำทั้งขึ้นทั้งล่องทั้ง ว่าเองเออเองชงเองกินเองหมด นี่นะพองูหงิดตรงนี้เดี๋ยวเขาเซตโปรแกรมมาให้ หนึ่งก็ มีวิบากกรรมส่วนตัว แม้ไม่เจอกันก็ ก็ วิบากกรรมมันก็ส่งผลอีกนะ แม้เจอกันก็ลุยกันอีก ลุยอีกก็ผูกวิบากกรรมต่อไปอีกนี่ไง เห็นไหม มารก็ทำเรื่องของมาร นี่นะ พระก็เรื่องของพระเนาะ เขาไม่อยากให้ใครทำความดีหรอก นี่มารนี่นี่พูดเรื่องมารนะ นี่จ้ะ ใช่ อ่า ว่าเป็นอย่างนี้จึงตัวท่านจึงรู้สึกหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก เพราะถ้าคนทำความดีกันทั้งโลกนี่ ผังให้ความบริสุทธิ์ก็หนาแน่นดี พอหนาแน่นก็อานุภาพก็เกิด ตั้งแต่ทั้งใจตัวเอง วาจากาย สิ่งแวดล้อมโลกใบนี้ ก็ เดี๋ยวก็รวมกันนั่งมาที่ค้นก็ไปเจอตัวเขาเนี่ยเห็นไหมจ๊ะนี่ไง กลัวมากเลย